สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ รุ่นนี้เนี่ยใครรอนะ ตอนนี้มาแล้วมีพร้อมจัดส่งนะคะสำหรับใครที่ได้สั่งจองไว้นะคะ ลูกค้านี่นะคะ ทางร้านเนี่ยได้ทำการจัดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะวันนี้นะคะ ลูกค้าเรามีนะคะ ลูกค้าทำเผื่อมาอยู่สี่หัวค่ะนี่นะคะ ลูกค้าเราสั่งทอเผื่อให้ลูกค้าสี่หัวแบบนี้นะคะรุ่นนี้นะคะสี่หัวนี้เหมือนกันหมดค่ะต่างกันแค่เปลี่ยนแสกนะคะ ลูกค้าก็คือตัวหนึ่งแสกซ้ายแสกขวาแสกกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้ดูเพราะว่าจะได้เห็นว่ารุ่นนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนแสกได้แล้วเวลาแสกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นทอนะคะ ลูกค้าทอด้านบนทอเฉพาะส่วนแบบนี้ค่ะ หมายถึงว่าจะเพาะจะทอเฉพาะส่วนด้านบนแบบนี้นะลูกค้าก็คือเปลี่ยนแสกได้เวลาแสกด้านข้างนะคะ ลูกค้าแบบนี้ค่ะ หรือว่าใครจะแสกกลางก็แบบนี้ค่ะ หรือว่าใครจะเปลี่ยนแสกข้างมาแสกข้างนี้ก็ได้นะเปลี่ยนแสกซ้ายขวาได้จะเป็นการทอตั้งแต่ช่วงนี้ถึงช่วงนี้นะคะ ลูกค้าประมาณนี้ค่ะนี่นะคะทอแบบนี้ทอด้านบนแบบนี้เปลี่ยนแสกซ้ายขวาได้เสยได้มัดได้มีไหลผมนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวให้ดูอ่ะอันนี้คือเวลาแสกข้างนะคะ ลูกค้าปัดปัดแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นบ๊อบความยาวอยู่ที่แปดนิ้วนะคะ ลูกค้าแปดนิ้วค่ะ แปดถึงสิบนิ้วมันถ้าสมมุติว่าอันเนี้ยเวลาลูกค้าใส่ถามว่ามันปะบ่าไหมขึ้นอยู่กับนะคะลูกค้าศีรษะของลูกค้าด้วยบางท่านเนี่ยศีรษะใหญ่มากๆนะคะลูกค้าแล้วช่วงคอเนี่ยอาจจะยาวแล้วเวลาเราใส่เนี่ยมันก็อาจจะดูสั้นขึ้นกว่าหุ่นนะแต่ถ้าใครแบบปกติช่วงคอสั้นประมาณหุ่นหน้าเล็กหน่อยนะคะลูกค้าศีรษะเล็กหน่อยใส่มันก็อาจจะเกือบถึงบ่าอยู่นะคะอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับศีรษะเราด้วยนะคะทรงแบบนี้ค่ะเป็นบ๊อบตรงนะลูกค้าไม่ใช่บ๊อบเทนะคะลูกค้าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังแบบนี้ค่ะนี่นะคะลูกค้าเห็นไหมเป็นบ๊อบแบบนี้สีดำสวยมากนะมัดจุกโชว์ลายผมได้แบบนี้ค่ะลูกค้าสามารถมัดจุกได้เปลี่ยนแสกได้นะคะใครสนใจรุ่นนี้นะคะลูกค้าเรายังให้โปรอยู่นะปกตินะคะลูกค้า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะทอลายผมแบบนี้เห็นไหมคะลูกค้ามัดจุกก็ได้นี่ใครจะแสกข้างแสกซ้ายแสกขวาได้เลยนะใครสนใจนะเหลือสี่หัวสุดท้ายเท่านั้นค่ะนี่นะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะลูกค้าพร้อมโอนพร้อมส่งรับไปเลยค่ะโปร สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะลูกค้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ทาง inbox นะคะลูกค้าย้ำนะตอนนี้เพจนะคะลูกค้าไม่สามารถตอบ inbox ได้ค่ะแนะนำลูกค้านะคะทักเข้าไปในไลน์เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ แอท ไทยู แปดแปดแปดนะคะมีสินค้าพร้อมส่งพร้อมโอนนะคะไม่มีปลายทางชอบตัวไหนสั่งเลยนะคะลูกค้าหมดแล้วหมดเลยขอบคุณค่ะ